สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับนี่เลยเป็นตลับเหรียญพุทธกวักหลวงพ่อเต๋วัดสามง่ามนะคะ ก็ใส่ได้ทั้งเนื้อทองคำนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อทองแดงก็ได้เช่นกันนะคะ ก็มาชมกันเลยใบนี้นะคะ เป็นแบบเปิดหน้าหลังนะคะ แล้วก็ยกซุ้มนี้ ยกซุ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่ตะโกนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ขอบข้างการแกะลายต่างๆนะคะ นี่ให้เห็นดีเทล ชัดๆนะคะ ก็น้ำหนักใบนี้เนี่ยถือว่ากำลังดีเลยไม่หนักจนเกินไป ถ้าท่านไหนอยากได้ห้อยแขวนคออย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่าก็กำลังดีนะคะ ก็ไม่ไม่หนักไม่หนัก นี่แล้วข้างล่างนะคะ แกะลายลึกๆแบบนี้ นี่ให้เห็นดีเทล ไปเร็วๆนี่ค่ะทำเวลานะคะทำเวลา <laughs> นี่ใบนี้เป็นมือสองนะคะ แต่ว่าสภาพเนี่ยก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ก็ด้านข้างนะคะ ก็ชื้อปิดนี่การแกะลายเฮ้ยลายยูนิคอยู่นะเนี่ยค่ะ นี่ชุบชุบชุบอีกด้านหนึ่งนี่ค่ะโอ้โหคือมันแบบมันไม่หนาจนเกินไปนะคะ ไม่หนาจนเกินไป มันก็เลยมันก็เลยน้ำหนักเนี่ยกำลังดีนั่นเองนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ก็แกะลายเป็นลวดลายแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่นขอบเหมือนด้านหน้านะคะฟึบฟึบฟึบให้เห็นนี่ชื่อคือแบบว่าคือเป็นรูปทรงนะคะ คือเหรียญเนี่ยตลับไปเนี่ยเข้ากับเหรียญรูปทรงของเหรียญพุทธกวักเลยของหลวงพ่อเต๋นั่นเองนะคะ ก็สั่งทำเป็นงานสั่งทำนั่นเองนะคะ ก็เลยจะเข้ารูปเป๊ะใส่ได้สวยนะคะ ก็จะลองยางเนี่ยแนะนำว่าลองยางก็ได้นะคะ ก็จะได้เวลาดูขอบตัดต่างๆอะไรอย่างนี้ศึกษาได้ง่ายนะคะ หรือว่าจะเลี่ยมกันน้ำก็ได้เช่นกันจะได้ใช้สบายๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะคะตัวสลับก็ยังอยู่ดีครบสวยงามนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองเปิดด้านในกันดีกว่า หน้าบานพับใช้ได้ตามปกติมุ้ย นี่นะคะ บานพับใช้ได้ตามปกติเลย ไม่หลวมนะคะ เราก็ปิด อืม สนิท ปิดสนิท เสียงนี้คือ confirm ว่าสนิท <laughs> เสียงเป็นเสียง confirm ว่าสนิทนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ ก็หนักอยู่ที่เดี๋ยวใบนี้นะคะ หนักที่สิบเท่าไหร่เนี่ย ชึบชึบชึบ สิบเอ็ดจุดหกห้ากรัม นี่บอกแล้วว่าน้ำหนักกำลังดีเลย ห้อยคอไม่หนักเกินไป เดี๋ยววัดความสูงขนาดไว้เผื่อนะคะ ก็ความสูงของใบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สองจุดเก้า เซนที่หน้าจอนะคะ ส่วนความกว้างนะคะ ก็อยู่นี่เลย สองจุดหนึ่ง เซนนั่นเองนะคะ ก็ท่านไหนตามหาอยู่นะคะ เรียกได้ว่านานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ แล้วก็สนใจก็สอบถามตามช่องทางตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองของพระรุ่นไหนนะคะ มือสองนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งก็ทักไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ก็หรือมาที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วานนะคะ หาร้านไม่เจอโทรได้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว ทั้งตลับทองกรอบทองมือหนึ่งมือสองนะคะ งานทองเก้าสิบ งานทองเก้าสิบเต็ม ครบ นี่ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ